เห็นข้างล่างบอก เห็นไหม
ปุ้ยโทรศัพท์ร่วง
เฮ้ยไม่ต้องเข้าไปรูปกับเขา เอา ถ่ายแล้วเร็วๆก็คือเดี๋ยวกันโหลดส่งให้กันดิ ไอ้แดง ไง ไอ้
หมดอะ
อืม
ตากับยายหมาป่าอยู่นะ
เสื้อผ้าเขามีแต่ของกินก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดซีอิ๊ว
เตือนภัยตัวเองล่างคนขึ้นมาบนเรือ พอขึ้นมาเรือปุ๊บ
ที่นั่นทางสวยทางดี
ผมขอใส่ไปด้วยผมก็ขึ้นไปที่จังหวัดพิจิตร
ก็จะมีอย่างนี้บ้างเป็นบางช่วง
ตากับยายเขาเห็นความสงสารมันว่ายน้ำมาเขาก็เลยขึ้นมาบนเรือพอขึ้นมาบนเรือปุ๊บมันนอน มันนอนหลับตากับยายก็นอนหลับ สรุปแล้วพอเข้าเขตจังหวัดพิจิตร ไอ้ด่านเตือนภัย
อื้อหือ
ก็โดด
เล่าชาละวันให้เด็กฟัง
เป็น คลองพวกคลองพวกเพชรอะ นะตอนที่กระโดดลงไปเนี่ยตากับยายเหมือนเขารู้สึกตัว โตไทยเนี่ยกระโดดลงน้ำ พอตัวลงถึงน้ำปุ๊บมันจระเข้ขึ้นมาเลยตากับยายเขาก็ตกใจ
โอ้นู่นนู่นนั่นสงสัยนู่นแล้วนะขึ้นนู่นนะ
แต่
เลาะอีเข่าลูกเนี่ย
สรุปแล้วชาละวันกับไทยเอ่อ ไอ้ด่านเมืองไทยก็ ยกกองทัพมาฆ่าแกงกัน มาเหมือนสงครามไทยกับพม่าอะไรอย่างเงี้ยในหนังอะ ยกทัพมาเจอกันเจ้าเมืองกับเจ้าเมืองเจอกันสรุปแล้วลูกน้องก็ตายเกือบ แต่โกชัยกับไก่ทอง ก็ไม่ตายก็ต่างคนต่าง ย่อยยับกลับไปถิ่นของตัวเองนี่ก็คือตำนาน ระหว่างที่สองภาคมาเจอกัน
โอ้โห
มันก็เป็นตำนานเล่ากันมา
ใส่แม่แก๊กเลย
ไอ้เรื่องไก่ทองไก่ทองนี่ก็เป็นตำรับตำราตำนาน แก้วตะพานทอง ไว้ ที่
อาจารย์เขาขับเองเหมือนกันอันเนี้ย
นครสวรรค์ ไอ้ด่านเมืองชัย
อาจารย์พระครูประหลัดวายโย
มันไม่ได้มีแค่เฉพาะ
ยืนนั่นอย่างนั้นนะ
ขับรถ ขับคันที่เราตามอยู่เนี่ย พอไปเห็นตอนกลับรถเนี่ย
ก็ยืนอยู่นะ
อันนี้องค์อีกองค์
พายย่ามา
เอ้ย
ใช่ใช่
เออยืน
ประหลัดประหลัดเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้สิคอมนี่เออ
ประหลัดเขาสบายจำกระเป๋าเขาได้
มองดูทางเลย
แต่แล้วเขาก็กลับรถแล้วเขาก็ให้คนขับขับ
อ่า
กระเป๋ายามเขารัดเอวอยู่นู่น กันแกว่งนะ นั่น เขาอีกลูกแล้วลงนั่นนั่นนั่น แกต้องรู้ทางมาแล้วแกคงมาบ่อยนะ
เขา <coughs> เขาต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวไง
ใช่เขาต้องตอนต้องรู้
มันถือว่าอย่างอย่างเรานี่ก็เปรียบเสมือน
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำมาอีก
นักท่องเที่ยวแหละ
อ่า เหมือนว่าเราก็ต้องชักชวนคนมาอีกอ่ะ
เออ
อ่าก็ต้อง
เออ มา
take care เรา
เออ
entertain take care เราตรงไหน
เดี๋ยวนี้โยมเขาพอใจบุญเขาก็มาทำบุญเนี่ย
อ่ามากับเรา
แกก็มีมีรายได้ส่วนนี้มาสร้างสำนัก
ได้
เลี้ยงเด็กได้ไง
ใช่ใช่
คือไม่เรียกไม่เรียกร้องโยมไง
อ่า
ถือว่าให้โยมทำบุญอย่างเดียว เนี่ย คือทำไงก็ได้
จุดชมวิวหมอกนี่ไง
อืม
สี่กิโลอ่ะ
จุดชมวิว อุ้ยสี่กิโล
นู่นน่ะ
หาแล้ว แล้วไหนบอกตอนว่าสาม กิโลแมวไปแล้วทางเนี้ย
อืม
ไหนบอกสามกิโลไม่ใช่เลย อีกสี่กิโล
เออปิดด้วย
มีน้ำตกด้วยขากลับมาลงน้ำตกด้วย
อ่า
<coughs>
ปิดประตูด้วย
เวลาลงชันกดจะได้ ไม่ต้องไปใช้เบรกมากค่อยๆไหลไป
ที่มันบอกสัญลักษณ์เมื่อกี้ว่าลงแล้วก็ขึ้น
อีก เป็นไหลๆไป
ไหลไปเรื่อย
เออ
ไปเรื่อย
ดินมันชื้นไง มันชื้นปุ๊บมันก็จะลื่น เหล็กก็ฟรีไป ฮือโดยเปล่าประโยชน์ อ่าอ่า
นึกแล้วต้องอ้อมอย่างนี้เข่าลูกนี้จริงๆ
มันก็เหยียบ เหยียบ หัวเข่าขึ้นมาเรื่อย เรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ้อมตีนไปเรื่อยอ่ะ
อืม
ก่อนไปอุ้มผางตอนนั้นแหละ เจอ
ฟอร์ดไรเดอร์ก็มาได้
กำลังอัดยังไม่ค่อยดีนะ ต้องเช็คก่อน
แต่ห้ามคนขึ้นเยอะ คนสองสี่คนเนี้ยน้ำหนักประมาณนั้นนะ
คันเร่งไฟฟ้าสักตัวนึง ก็เช็คเทอร์โบเช็คอะไรให้มันดี
อย่าเข้าร่องอย่าเหยียบร่องร่องมันลึก
รู้สึกว่าจะแคบกว่านี้นะสปอร์ตไรเดอร์ เนี่ยนี่
ล้อเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ
กดกด
พ่อคิดว่าไงครับการเดินทางครั้งนี้
แจ๋วเลย
ไหนอ่ะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย แจ๋วแจ๋วอยู่ตรงไหนนะอันละอ๋ออาบิโดอยู่ครับนะ
ฮะ
พอลงไปอัดตรงนู้นไหมเดี๋ยวจะไหลลง
ทางวิบากมากครับ
การลงไปได้น่ะ
ว่า ไปถ่ายไหนอ๋อ
เนื้อไปยืนตรงนู้นน่ะ จอดครับ
ดูดูก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหยียบกิ้งลงแม่น้ำก็นะ อาจารย์มนุวัฒน์เดี๋ยวมานั่งหลังนะครับ จะรู้ว่าการเดินทางข้างหลังเป็นไงอ้าวอยู่อยู่ดอยไหนครับน่ะ
โอ้โห ถึงว่าที่วัยรุ่นอย่างนั้นเลยอันนี้วัยรุ่นอย่างนั้นเลย
อยู่ดอยไหนครับน่ะอยู่ดอยไหน
เป็นไง
บอกอาจารย์พนุวัฒน์นะครับมานั่งหลังก็ได้นะครับนะการเดินทางมานั่งหลังครับ
เกรงใจเกรงใจ
จะรู้ว่ารสชาติของการเดินทางขึ้นภูเขารถอย่านั่งในไม่ได้เรื่อง ข้างนอกของจริงกว่าครับ
เกรงใจมันแน่นไง
มีชาละวันด้วย
กลัวรถข้างนอกแน่นนะดิ
มาเออข้างนอกไม่แน่นหรอก
กลัวรถข้างนอกแน่น
ไอ้
หมู่บ้านหน้าหนูมั้ง
นี่นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมนี่เหมือนเลยเมื่อก่อนเราไปแค่เลย
โอ้โหเป็นไง ผู้หญิงผู้ชายขับนะ
สาย เนี่ยไปก่อนแล้ว
คือจริงๆ
มันไวมอไซค์มันไวไงปุ้นบุ้มมัน
จริงๆผมจะเอามันทำไม่ทันเนี่ยวิบากอ่ะ
โอ้มาไวมาก
ไม่แน่ว่ะเดี๋ยวดูหมู่บ้านนี้ก่อน เดี๋ยว มกราเรามา เผื่อมานี่ก็ได้เนี่ย
เออมานี่ก็ได้
ตอนวัดที่เรามานี่ใช่ไหม
หนทางหนทาง
เออ
เราวัดแรกเรา ที่เราไปจอดรถที่แรกไม่ใช่
กดนั้นยัง
ปิดไปเมื่อกี้ หนึ่งกิโลเรียนนี้มั้ง
อ๋อโรงเรียนเอาเราไม่ไปไม่ถึงทะเลหมอก ถ้าทะเลหมอกมันสี่กิโล
ไป เขาเขาจะไปทะเลหมอกก่อน
อ๋อ
ก กอเซโล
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 โรงเรียนกอเซโล ตอนนี้เราเดินทางที่จะลงไปสู่ โรงเรียนกอเซโล
เซโล
เห็นอยู่ข้างล่าง
นุ่น มันจะวนลงนู่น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 
ถ้าทะเลหมอกก็จะต้องขึ้นไปอีก
ก็ไม่ไปแล้วมั้งยาเพราะมัน
สามโลประมาณสามโล
แดดออก
ทะเลหมอก อาจจะได้ไปคลิปหน้า
อืม เขาถาม เจ็ดสิบคนเนี่ยเลี้ยงไหว
เดี๋ยวนะ
นี่เนี่ยไม่มีไฟของจริงเลย ปล่อยมันดึงหน่วงงี้เลยไง
น่าไปงั้นอะไร สบายสบายไม่ต้องไปรีบร้อน แล้วไม่เปลือง้
ไหลลงไปแล ว
ไม่เปลืองผ้าเบรกครับรุ่นนี้ก็ทำระบบมาดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
บางคนเบรกหมดเลยนะ
เออ
ถ้ากลับไปจะไปเช็คไอ้ ดีทีซะหน่อย นานแล้วนะทำแต่ก่อนเข้าพรรษานะ ไล่ระบบหมดเลย
พาทุกคนเข้ามา
อืม
ชมชม ชมที่อยู่อาศัยของ ชาวเขา
อ่า
มีชาวบ้านชาวดอยที่ยัง
อ่า
ลำบากของเขา
ต้องคอมนี่ไม่งั้นเดี๋ยวปิ้นร่วง
แต่ลำบากของเขาก็คืออาอาจจะความเป็นอยู่ที่อิสระ
อืม
เสรีไม่อยู่
สบาย
ไม่อยู่ภายใต้ กฎข้อบังคับของ บางคนที่เห็นแก่ได้
อืม อืม
เขาก็อยู่อย่างสบาย และเขาไม่มีการ คุมกำเนิดเขาปล่อยให้เป็นไปโดยธรรมชาติ
โอ้
ที่นี่เขาห้าม ห้ามเอายายาคุมกำเนิดอะไรมานะ
เออ เออเออ
<laughs> ผมเคยมาครั้งหนึ่ง้
โอ
ครับก็บอกญาติโยมก่อนเลย
นี่เป็นไง
ทางลงไป
หักศอกครับ
ที่สำคัญเกลือ
เกลือหรือเกียร์
เกียร์ ผ้าอนามัยคือเขาต้องการ
เออ
ที่ที่โยมพวกผู้หญิงพวกอะไรเขาต้องการ ไม่งั้นเขาก็จะหาลำบาก
ลูสติกอ่ะ
สิ่งที่ผู้หญิงลำบากกว่าผู้ชาย
อืม
เพราะเขาไม่มีการคุมกำเนิดเขาปล่อยให้เด็ก จะเกิดก็เกิดมาธรรมชาติ ทางลำบาก
แล้วถ้าตายอ่ะฝังใช่ไหม
ที่ไหน
คนตายฝังใช่ไหม
ฝัง
ที่นี่ฝัง ที่ไปอ่าอันนั้นซอแควคีที่ไปกำลังตายเลย
เอ๊ะนี่นั้นย่าง
ซอซอแค
ย่างไง แล้วแบ่งกิน
ซอแควคีอีกที่หนึ่ง
การไลฟ์สดหรือว่า
ไม่ไลฟ์สด
อะไรเนี่ยถ่าย
เดี๋ยวก็ลงไลฟ์เดี๋ยวก็ลงพอดีเอานี้ลง
อ่า <coughs> ถ่ายต้องไปลง YouTube มันจะเห็น
เกือบถึงแล้ว
เป็นไง
ก็ มีญาติโยมญาติธรรมที่ถ้าอยากจะ ช่วยเหลือเด็กๆก็ดีหรือว่า มีของบริจาคอะไรได้ดีก็ติดต่อทีมงานเฉลาโฟโต้ได้พิมพ์เข้าไปดูใน
อืม
YouTube ว่าเฉลาโฟโต้
อืม หรือว่าช่อง YouTube จันพานุวัฒน์
ช่อง YouTube ของอาจารย์พันวัฒน์ก็ได้อาจารย์ดีเจก็มี
อ่า
เข้าไปดูจะดูถึงเรื่องการ ว่าเราไปเทศนาไปเทศที่ไหนมาก็มีส่วนร่วมมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ
ใช่ อ่า
ผู้ที่ยากไร้บ้าง
โยมร่วมบุญกันตลอด
มีโยมที่ร่วมบุญกัน ก็ติดต่อกันมาได้เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรอยู่
เขาไปกันต่อหรือเปล่าไง
ต่อต่อไม่ใช่น่าจะไม่ใช่หมู่บ้านนี้
แสดงว่าไม่ใช่หมู่บ้านนี้ละโยม
อืม
ไปอีก
หนโด่งไปโน่นเออ
ก็ขึ้น หมู่บ้านชุมชน
กสทช
อ๋อหมู่บ้านชุมชน
มานี่เนี่ยลอยล้อ
นี่เน็ตด้วยเนี่ย
สทช
กสช
นี่มีเด็กมารอกัน ชาวบ้านมากันนี่พวก
เกียมเกียมจะไปงานบวชแล้วสิเนี่ย
ไปงานบวชกันมั้งเนี่ย
มอไซค์ทั้งนั้นครับมอไซค์งั้น
ก็บอกแล้วมอไซค์
อืม
วันนี้ก็จะไวกว่า
อืม
ถ้าขึ้นไม่ได้นะเขาจะมีมอไซค์ถ่ายเราไปเที่ยวไปน้ำตกไปอะไรอย่างงี้
โอ้นุ่น เน้นนุ่น
โอ้เนนอยู่บนบ้านหน่อย
เออ
เนนเมื่อกี้ทีเนี่ย
เน้นเมื่อกี้เนี่ยนี่นะ ใช่
วันนี้จะใช้มอไซค์เยอะ อย่างที่บอกเราว่ามอไซค์มันสะดวก
แสดงว่าไม่ใช่หมู่บ้านนี้ละถ้าเจ็ดสิบคนนะ แสดงไม่ใช่หมู่บ้านนี้
เห็นไหมผู้หญิงออก <laughs> ผู้หญิงออกหาฟืน
หาไม้หาฟืน
หาอะไร เอาผู้ชายอ่ะ
อืมนอนดูด
<laughs> นอนนอนคุยกัน
เออ
จะคุยกันอยู่บนบ้านนะผมไปมาแล้ว นอนคุยกันอ๋ออย่า
เหนือ เคย
อย่าบ้องมาเลยผมไม่นอนกับมัน
อ่า
<laughs> สอกแค่ว่าคีอ่ะ ผมไม่นอนเล่นจนเย็นจนเย็นผู้หญิงเขาก็จะกลับมาแล้วกลับมาหุงข้าวอีกอ่ะ
อ่า
มาทำกับข้าวอีก หน้าที่ผู้หญิงเลยเยอะ
บางบาง
โค้งโค้งโค้งนี่นี่
มอไซค์
แสดงว่าเขาไปเร็วเลยเนี่ยพอทางดีอ่ะ
อืม
ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว
ไปถึงขากลับมาเราจะเจอเด็กกลุ่มเมื่อกี้เปล่าไม่รู้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ได้แวะแจกนมไง
โรงเรียนน่ะ <coughs> โรงเรียนน่ะ
วันนี้มันเสาร์ไม่เหรอ
ครับ